อย่าเพิ่งซื้ออาหารเสริมเด็ดขาดถ้าคุณยังไม่รู้ สาม สิ่งนี้ค่ะ หนึ่ง ให้เลือกซื้อนะคะ อาหารเสริมกับคนขายหรือว่าเจ้าของแบรนด์นะคะ ที่มีความรู้ <laughs> ที่สามารถให้ข้อมูลหรือว่า information ที่ถูกต้องได้นะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลยอาหารเสริมเนี่ยถ้าจะทานให้เห็นผลปลอดภัยนะคะ ต้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆนะ ทานให้ถูกในปริมาณที่เหมาะสมด้วยสอง ก่อนจะซื้ออาหารเสริมเนี่ยพี่ๆต้องรู้ก่อนค่ะว่าร่างกายตัวเองเนี่ยขาดอะไรในส่วนไหนนะคะ แล้วก็ต้องทานวิตามินหรือว่าอาหารเสริมอะไรในปริมาณที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็สำคัญมากอีกเหมือนกันค่ะ ห้ามซื้อมั่วนะคะ ห้ามหลงเชื่อเอ่อคำขายหรือคำโฆษณาการตลาดเด็ดขาดค่ะสามนะคะ พี่ๆที่ตั้งครรภ์ท้องหรือว่ามีน้องนะคะ หรือว่าให้นมบุตร รวมไปถึงพี่ๆที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก่อนจะซื้ออาหารเสริมเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวนะคะ อย่างใกล้ชิดค่ะแล้วพี่ๆล่ะคะ ตอนนี้ทานอาหารเสริมอะไรอยู่นะคะ ใครทานช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าทาน หรือว่าใครไม่ได้ทานก็ช่วยคอมเมนต์มาบอก Feeling หน่อยค่ะ สำหรับพี่ๆที่อยากจะอัปเดตข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดติดตาม Feeling ที่หน้าโปรไฟล์ ไอ จี Feeling เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้พี่ๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ผิวดีหน้าเด็กเต่งตึงนะคะ ไปตลอด